สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็จะมาพูดถึงโรงเรียนประจำที่อังกฤษกับอีกหนึ่งหัวข้อก็คือการเข้าเรียนในรอบเดือนมกราคมกันค่ะโดยปกติแล้วโรงเรียนประจำที่อังกฤษนะคะก็จะเปิดเรียนในช่วงเดือนกันยายนแต่ที่น่าแปลกใจก็คือเรามักจะได้รับการติดต่อจากผู้ปกครองนะคะบางโรงเรียนพบว่าเมื่อลูกเข้าไปเรียนแล้วอย่างเงี้ยแต่กลับรู้สึกว่าสภาพแวดล้อมหรือหลักสูตรไม่ตรงกับความต้องการแรกนะคะบางคนอาจจะเจอว่าโรงเรียนที่เลือกไว้มีการเปลี่ยนแปลงระบบการเรียนหรือรู้สึกว่าลูกไม่ค่อย enjoy กับการอยู่ที่โรงเรียนนะคะก็เลยเกิดคำถามว่าแล้วเราสามารถทำยังไงได้บ้างเหตุผลนี้ทำให้มีการเปิดรับนักเรียนในรอบมกราคมเกิดขึ้นค่ะซึ่งถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีมากๆโดยเฉพาะสำหรับครอบครัวที่ต้องการแบบโยกย้ายโดยเร็วนะคะแทนที่จะต้องรอจนถึงปีการศึกษาหน้าก็คือสามารถเข้าเรียนในรอบ January ได้ค่ะหนึ่งโรงเรียนที่เราจะพูดถึงนะคะเป็นหนึ่งโรงเรียนชื่อดังที่เปิดรับนักเรียนรอบมกราคมก็คือ Cardiff Sixth Form
ค่ะเราก็มาเริ่มกันก่อนนะคะว่าแล้วทำไมรอบมกราคมเนี่ยถึงสำคัญนะคะ ก็คือโดยปกติ Cardiff Sixth Form College เนี่ยเขาจะมี campus หลักอยู่ที่เมือง Cardiff เนาะซึ่งจะไม่ได้มีการเปิดรับนักเรียนในรอบมกราคมค่ะที่ Cambridge เนี่ยเปิดรับนักเรียนเข้ามาในรอบมกราคมนะคะก็คือเป็นรอบ intake นั่นเอง ซึ่งก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากสำหรับนักเรียนคนไหนที่ต้องการย้ายโรงเรียนหรือว่าสมัครเรียนในรอบปกติไม่ทันนะคะ เลือกวิชา A level ผิดต้องการที่จะเลือกวิชาใหม่นั่นเองค่ะ หรือว่ารู้สึกกดดันจากภาระการเรียนที่รับไม่ไหวแล้วต้องการเปลี่ยนที่เรียน แทนที่จะต้องรอถึงรอบกันยายนในเทอมถัดไป นักเรียนสามารถสมัครแล้วก็ย้ายเข้าเรียนในช่วงมกราคมได้ทันทีนั่นเองนะคะ campus ของ Cambridge เนี่ยจะมีการรับนักเรียนในช่วง Year 10 ด้วยนั่นเองค่ะ โดยการเปิดรับสมัครเนี่ยจะครอบคลุมโปรแกรม one year GCSE นะคะ ก็คือจะเป็นหลักสูตรแบบ 1 ปี แล้วก็เป็น 2 year GCSE โปรแกรมนั่นเองค่ะเออแล้ว 2 แบบเนี้ย1ปีกับ 2 ปีแตกต่างกันยังไง one year เนี่ยก็คือจะเป็นหลักสูตรที่เข้มข้นกว่าเหมาะกับนักเรียนที่มีพื้นฐาน GCSE อยู่แล้ว แล้วก็ต้องการจะเร่งรัดบทเรียนเนี่ยให้รวดเร็วมากขึ้น 2 คือแบบ 2 ปีจะใช้เวลาในการเตรียมตัวกว่ามากจะเหมาะกับนักเรียนที่ไม่เคยมีประสบการณ์ในการเรียน GCSE เลย
งั้นเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกับ Cardiff Sixth Form College กันคร่าวๆนะคะ
ค่ะ
Cardiff เป็นโรงเรียนที่มีความแข็งแกร่งในด้านวิชาการมากๆค่ะ ทั้งในด้านวิทยาศาสตร์แล้วก็สาย STEM นะคะ เหมาะสำหรับนักเรียนที่ตั้งเป้าหมายในการเข้าศึกษาต่อสาขาที่มีการแข่งขันสูง เช่น แพทยศาสตร์ ทันตแพทย์ สัตวแพทย์ คณิตศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ และวิทยาการคอมพิวเตอร์ค่ะ รวมถึงมีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักกันอย่างมากในกลุ่มของผู้ปกครองชาวเอเชียนะคะ ที่มีเป้าหมายให้ลูกเข้าเรียนมหาวิทยาลัยชื่อดังอย่างออกฟอร์ดหรือว่าเคมบริดจ์นะคะ รวมถึงมหาวิทยาลัยชั้นนำของ US อย่าง Stanford สิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับ campus ที่ Cambridge ของ Cardiff นะคะ campus เนี้ยอาจจะไม่ได้หรูหราหรือมีความเป็นปราสาทเก่าอังกฤษเหมือนโรงเรียนอื่นๆนะคะ แต่ว่าที่เนี่ยก็ถูกทดแทนด้วยการสนับสนุนทางวิชาการที่ยอดเยี่ยมนะคะ ซึ่งหาได้ยากมากสำหรับโรงเรียนที่เพิ่งจะก่อตั้งได้ไม่นานเนาะ อย่างที่สองก็คือที่นี่มีโอกาสทางการศึกษาระดับมหาวิทยาลัยนะคะ เช่นมีการสัมมนาการบรรยายจากอาจารย์จากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์โดยตรงค่ะ รวมถึงมีการจัดทำ mock lecture หรือว่ามีหัวข้ออภิปรายเชิงลึกเพื่อกระตุ้นความคิดเชิงวิชาการอยู่บ่อยครั้ง และที่สำคัญก็คือ campus เนี้ยตั้งอยู่ในเมืองเคมบริดจ์ซึ่งช่วยให้นักเรียนได้สัมผัสกับบรรยากาศความเป็นมหาวิทยาลัยตั้งแต่เนิ่นๆเลย
ค่ะก็คือจะมีความเป็น modern มากกว่าที่คาร์ดิฟนั่นเองนะคะค่ะทีนี้เรามาดูกันว่าคำพูดหนึ่งที่พ่อแม่อินเตอร์เขาจะพูดกันก็คือเขาจะเปรียบว่าคาร์ดิฟเนี่ยเหมือนเป็น
ใช่
factory หรือว่าโรงงานผลิตเกรด
อืม
หรือว่าสร้างเกรดขึ้นมานั่นเองค่ะ มีการเน้นผลลัพธ์อย่างเดียวทำให้มีบรรยากาศกดดัน แล้วก็มีการสอนที่วิชาการมากไปจนมันเหมือนขาด emotional หรือว่าประสบการณ์ในบางเรื่องไป ไม่มีกิจกรรมหรือช่วงเวลาที่ให้นักเรียนได้ผ่อนคลายจากการเรียน แต่จริงๆแล้วเนี่ยนอกจากที่คาร์ดิฟเขาจะเน้นเรื่องผลลัพธ์การเรียนแล้วเขาก็ยังให้ความสำคัญกับการพัฒนาตัวตนของนักเรียนแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจรวมถึงการมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆของนักเรียนอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้คุณครูที่นี่เนี่ยก็ยังช่วยให้นักเรียนค้นหาทิศทางของตัวเองในเรื่องของการเข้ามหาลัยนะคะการสร้างผลงานหรือ
อืม
portfolio เพื่อเข้าสู่มหาวิทยาลัยชั้นนำที่นักเรียนต้องการนั่นเองค่ะ
คือจริงๆ บรรยากาศของ Cambridge อะค่ะ คือมีความ diversity มากด้วยความที่อยู่ใน Cambridge เนาะมันก็จะมีทั้งนักศึกษาจากมหาลัย
ใช่
Cambridge เองแล้วก็นักท่องเที่ยวแบบเยอะมากๆ
อืมค่ะ
คือจริงๆ บรรยากาศน่าเรียนมากๆ ไม่ได้มีแค่แบบความกดดันทางวิชาการอย่างเดียว ต่อไปเรามาดูประสบการณ์การฝึกงานหรือว่าการเตรียมตัวเข้าสู่มหาวิทยาลัยของนักเรียนกันบ้างนะคะ work experience สำคัญมากค่ะ โดยเฉพาะสำหรับนักเรียนที่สมัครเข้ามาในสาขาที่แบบต้องเจอกับการแข่งขันที่สูงอย่างเช่นแพทย์หรือวิศวกรรมนะคะ
อืมค่ะ
เพราะว่าการหาบริษัทฝึกงานเนี่ยคือตอนนี้ค่อนข้างจะลำบากเนาะในยุคปัจจุบันแต่ว่าที่คาร์ดิฟค่ะมีเครือข่ายช่วยจัดหางานนะคะ
ใช่
แล้วก็เป็นศูนย์ฝึกงานให้กับนักเรียน นอกจากนี้นักเรียนยังได้รับการช่วยเหลือในด้านการทำ CV การเตรียม portfolio personal statement ให้มีความแข็งแกร่งแล้วก็น่าสนใจค่ะรวมถึงฝึกสัมภาษณ์ทั้งแบบสัมภาษณ์งานแล้วก็สัมภาษณ์ interview เข้ามหาวิทยาลัยค่ะ
เป็นโรงเรียนที่มีความโดดเด่นมาก ๆ ในด้านของการที่เตรียมนักศึกษาเข้าสู่มหาวิทยาลัยชั้นนำนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือผลคะแนน
ใช่
A level ปีล่าสุดค่ะ มีผลการเรียนที่โดดเด่นมาก ๆ เลย โดยในผลการสอบ A level ในปี 2025 เนี่ยจะได้ 94%อยู่ที่ A star ถึง A นั่นเองค่ะ
ซึ่งค่อนข้างแข็งแกร่งมากเลยนะคะ เทียบกับเกรดเฉลี่ยโดยทั่วไปของประเทศอังกฤษค่ะ
สุดท้ายนะคะหากผู้ปกครองมีโรงเรียนไหนที่สนใจสามารถทักมาปรึกษาเราได้เลยนะคะ เรายินดีที่จะช่วย support ในด้านของข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นสถิติของผลสอบ หรือว่าเป็นความสำเร็จของโรงเรียนให้กับผู้ปกครองทุกคนนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนก็ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าทุกวันพุธเวลา1 ทุ่มนั่นเองค่ะ
ค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ
บ๊าย
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ